อ่ะพ่อเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
ดีฮะทุกคน
<laughs> เอามาดิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้อารัมพบทเหลือเกิน
ซูเปอร์ชีเค อาฮา
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มันทำอะไรก็ไม่รู้
มาทำอะไรก็รู้เอาพี่อธิบายสิวันนี้มาทำอะไร เอา
การไตเตะสาร
การไตเตะสาร
ว้าวเนี่ยอะไรนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
<laughs> อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
มันคือหลอดทดลองอะไรทำไมมันยาวเหยียดจังเลย
อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกบิวเลต
เขาเรียกบิวเลตจำไว้นะคะ
อันนี้อะไร
อันนั้นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
เหมือนหลอดทดลองเลย
ขวดลูกชม
ขวดลูกชมพู่ พี่ก็เสียงดังๆหน่อยจะได้ไม่อายเดี๋ยวเธอก็ก็
พี่หนูอายหมดเลย
เออ
มันมีสีแดงๆเหมือนอะไรอีกแล้วอ่ะ
อันนี้เราจะได้เป็นสี สีชมพู ไม่ใช่สีนั้นลองทำไหม ทำเลยนี่
อ่า
ทำให้ลองดูก่อน
เอาขยับเข้ามาใกล้ๆอ่ะลองทำดูซิอ่ะให้พี่สอนว่าทำยังไง พี่สอนว่าทำยังไงนะ
เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ ค่อย
สีแดง
ให้ตัวนี้อยู่ด้านในหน่อยเดี๋ยวมันจะหกลงมากับเด็กน้อย เลื่อนลงมาอีก
แล้วก็เขย่า เราเขย่าขวดลูกชมพู่ไปด้วยแบบนี้
โอ้เป็นการทด
อ่ะอ่ะ
อ่ะ ลอง ค่อยๆลอง
เออ
ค่อยๆเอาหยดไม่ต้องหยดมาก
เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่า
จับขึ้นมาเขย่า
แบบนี้
เวอะ
เอา
เดี๋ยวก่อนนะผมแปลกใจจังเลยทำไมอากาศสีชมพูมันลงมาแต่ว่าทำไมสีชมพูมันหายไปแล้ว
เอาตัวนี้เลื่อนลงมาอีก <laughs> ที่จะพูดไม่มันหายฮะ
อ่ะเราค่อยๆหยดดู
หยดนิดนึงนิดนึง
ให้ได้สีชมพูน้อยๆ
ชมพูอ่อนอ่อนแบบอ่อนมาก
พอแล้วพอแล้วเขย่า
เขย่า อุ้ย หมุน
พอใจลองท
เอออย่าให้มันแตะ
ค่อยๆปล่อย เอา
เอาเอาปล่อยเองปล่อยเอง
ไม่ต้องเอาว่า
พอแล้วพอแล้ว เขย่าเขย่า อ่า
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่ามันเกินจุดยุติ
สีสวยไหมคะ
ว่าสีสวยชมพูบานร้อน
เออบานร้อนเลย <laughs> แล้วแปลกใจไหม
แปลกใจจุ้ง
เออแปลกใจจังเลย
ต้องเป็นสีนี้ ของพอจะได้สีนี้
ว่าซา
สีมันเข้มเกินไปเข้าใจหรือเปล่าคะ แต่ว่าคุณอยากได้สีเข้มหรือสีจาง
มาชอบสีเขียว
<laughs> โอ้ย
ได้เลยค่ะทุกคน
ขอบคุณพี่เขาหน่อยสิ
เอาอ่าได้เลยค่ะทุกคนการที่เราจะมาทำทำทดลองนะทุกคนทดลองผมลาออกจากการเป็นยูทูบเบอร์ caster มาเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ